เคยเป็นไหมทำอะไรก็ครึ่งครึ่งกลางๆ ผมนี่แหละตัวดี วันๆเล่นเกมดูหนังไปเรื่อยเปื่อย แม่บ่นจนหูชา เมื่อไรจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักที ผมก็เถียงในใจ ก็มันไม่มีอะไรน่าทำนี่นา จนวันหนึ่ง เห็นเพื่อนมันทำช่อง YouTube เกี่ยวกับเกมโคตรปัง ยอดวิวเป็นแสน ผมอึ้งเลย ถามมันทำไมถึงกล้าทำวะ มันตอบง่ายๆ ก็อยากลองไง ฝันอยากเป็นนักแคสเกมชื่อดัง ก็ต้องลองดิ คำนั้นแหละจุดประกายผม ผมอยากเป็นนักดนตรี ถึงจะเล่นกีตาร์ไม่เก่ง ร้องเพลงเพี้ยน แต่ผมจะเริ่ม ผมเริ่มแกะเพลงฝึกกีตาร์วันละชั่วโมง อัดคลิป cover เพลงลง TikTok แรก ๆ วิวน้อยมาก เพื่อนล้ออย่าเลิกนะเว้ย แต่ผมไม่สน ผมทำต่อไป พัฒนาตัวเองทุกวัน จนวันหนึ่ง คลิปผมไวรัล คนแชร์เพียบ ตอนนี้ผมมีวงดนตรีเล็กๆ เล่นตามร้านอาหาร เริ่มมีคนรู้จัก จำไว้ ฝันให้ใหญ่ ไม่ว่าฝันนั้นมันจะดูเพ้อเจ้อแค่ไหน ให้มันสุดใจไปเลย ถึงมันจะไม่สำเร็จอย่างที่คิด อย่างน้อยก็ได้ลองทำ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรให้เสียแล้ว ลุย